อนนอนนอน อ่ะนอนนอน อ่ะนอนนอนนอนเอ้า อ่ะนอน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 เอ็งเม้งเลยเอ็งเม้ง เอ็งเม้งเลย เอ็งเม้งเลยอ่ะนอนนอนนอน นอนเร็วนอนนอนนอน อ่ะนอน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 อ่ะนอน เออนอนนะ นอนนะนอน เอ็งเม้งเอ็งเม้ง เอ็งเม้งหน่อย จ้าเอ จกปอกผี จกปอกผี ลูกอะไรมาเนี่ย อ่ะนอนนอนนอนเอ้ยว้าย อ่ะนอน อ่ะนอนเออนอนนอนนอน อ่ะนอนนอนเออนอนนอนนอน เออนอนนอนเออเอานอนยาวยาว เอานอนเดี๋ยว ทำตาเลือกแล้วทำตาเลือกแล้ว นอนนะนอนดีๆ อ่ะนอนนอนนอนเอ็งเม้งเลย เอ็งเม้งโอ้ยทำตาเลือกตา อ่ะนอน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 เออ นอนนอน อ่ะนอนนอนนอน ทำตาเลือกละ อ่ะนอนนอนนอน อ่ะนอนนอนอ่ะนอนนอน ทุกอะไรเนี่ย ทุกอะไรอ่ะน้ำมันเหรอ อ๋อ ปอเอาน้ำมันมาทาให้ อ่ะนอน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 เออมีไม่อ่ะนายหนุ่มรันตุก เออ นอนนอนนะ น้ำมันเบี้ยน้องกัน ทาน้ำมันเหรอ ว้าย อ่ะนอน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  อ่ะนอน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  ใครจะให้โดนขาล่ะตัวเองมีน้ำมันทั้งนั้นเลยอ่ะ เอ้ย อ่ะนอน มันจะเลือกหรอมันจะเลือกหรอ อ่ะนอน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  อ๋อทาน้ำมันกันหมด กันแม่ง อ๋ออ่ะนอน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  โอ้ยตายแล้วกันเลยกันนอนไรไปยิ่งวันนี้ ฮะ อืม ไม่ได้ตายไม่น้ำมันอ่ะ อืม ไปดีกว่า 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 เว้ย มันพี่ บ๊ายบาย